แล้วคุณผู้ชมคุณผู้ฟังมีผู้ชายสองคนนะเขาคุยกันในไลน์ แล้วบังเอิญบังเอิญมันหลุดออกมา เขาคุยกันอย่างไรเขาถามและเขาตอบกันอย่างไร
เขาคุยกันเรื่องอะไร
ไปดูกันสักนิดสิครับ
เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะ อ่ะ
มันเริ่มจากมันเริ่มจากผู้ชายคนแรก
คนหนึ่งตั้งคำถาม ค่ะ
ผู้ชายคนแรก
ตั้งคำถามใช่ไหม
เขาถามว่า
ม็อบต้านทักษิณนัดลงถนนจุดติดไหม
ผู้ชายคนที่สองตอบว่า
โหพี่เจ้ามือยังไม่มีเลยครับ
เอา กลับไปที่ผู้ชายคนแรก
คนที่ถามก็
กลับไปที่ผู้ชายคนแรก
ต่อเลยต่อเลยว่า ยังหาท่อน้ำเลี้ยงไม่ได้หรือเพราะมีเครื่องหมายคำถามสามอัน เสร็จคนที่ตอบคนที่ตอบตอนแรกบอกว่า
เอาคนที่สองเอาคนที่สอง
ใช่ครับก็คือยังหาเจ้าท่อน้ำเลี้ยงไม่ได้
อืม กลับไปที่ผู้ชายคนแรกก็ถามย้ำ
ก็เลยถามต่อว่าเขามาเคลื่อนไหว
เขามาเคลื่อนไหวจริงๆต้องการอะไร
จริงๆต้องการอะไรอ่ะ เออ
แสดงว่าแสดงว่า ทฤษฎีม็อบเนี่ย จะจุดติดหรือ
จุดไม่ติดอยู่ที่
จุดไม่ติด หนึ่ง หนึ่งม็อบต้องมีเจ้าของ
อ่ามีเจ้าของ
สองม็อบต้องมีท่อน้ำเลี้ยง
อ่าแล้วมีอะไรคะ
สามทหารต้อง ต้องซ้อนอยู่ข้างหลัง
อืม
ถูกไหม
อืมใช่ใช่ไหม
ถ้าขาด ทั้งสามองค์ประกอบถ้าขาดสามองค์ประกอบคือไม่มีเจ้าของไม่มีท่อน้ำเลี้ยงและทหารไม่เล่นด้วย
สามปัจจัย จุดไม่ติด
ยังไงก็จุดไม่ติดเขาพูดกันดังนั้น
อืม เขาว่ากัน
เอาละครับต่อสายไปที่
ดร.สติธร ธนานิธิโชติค่ะเป็นผู้อำนวยการสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยจากสถาบันพระปกเกล้ามาวิเคราะห์ม็อบไฮบริดกันสักนิดหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะอาจารย์สติธรค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
อาจารย์ผมเรียก
ม็อบรอบนี้ว่า
ม็อบวันที่สิบเจ็ดว่าม็อบไฮบริดม็อบลูกผสมผสมสีเหลืองกับผสมกับนกหวีดผมคงใช้คำในเชิงสัญลักษณ์ได้ถูกต้องนะอาจารย์
เออ
ถูกต้องครับ
อืม
โอเคจุดติดไหมเที่ยวนี้
อ่าอาจารย์มองยังไงคะ
อีเอ่อยังไม่ติดหรอกครับ
ยังไม่ติด
แต่ก็แต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับ
แต่ก็ประมาทไม่ได้
ประมาทไม่ได้
ที่ยังไม่ติด
ครับครับ
ที่ยังไม่ติดขาดเงื่อนไขอะไรครับ
คือก็อาจอาจจะหนึ่งก็อาจจะขาดสามข้อเหมือนที่ที่ทางรายการสรุปไปเมื่อสักครู่นะครับ
ครับ
อ่า
แล้วก็อ่าสองสามเนี่ย ผมคิดว่ามันยังมีปัจจัยอื่นๆวันวันนี้เราเราถ้ามองย้อนไปในช่วงยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา เวลาเราพูดถึงม็อบอ่ะผมผมแบ่งเป็นสองรูปแบบนะ
ครับ
เป็นเป็นเป็นม็อบรูปแบบเก่ากับม็อบรูปแบบใหม่
ครับ
นะครับ
ค่ะ
อันเนี้ยผมคิดว่าเขาน่าจะมาทรงม็อบรูปแบบเก่า
ครับ
นะครับม็อบม็อบรูปแบบเก่าเนี่ยก็ก็ต้องต้องอาศัยปัจจัยอย่างที่ว่านั้นเป็นฐาน
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยรูปแบบเก่าเนี่ยก็คือเขาจะมีลักษณะของการสะสม
ครับ
อารมณ์ความรู้สึกความไม่พอใจอะไรต่างๆนานานะครับ แล้วก็ พอสะสมไปได้ที่เนี่ย ถ้าเขายืนระยะไหวเนี่ย มันถ้ามันมีเงื่อนไขอะไรที่มันสุกงอมขึ้นมาแทรกเนี่ย มันจะจุดติด
ครับอืม
คือมันจะไม่เป็นลักษณะแบบม็อบรูปแบบใหม่ที่มันจะมีลักษณะอีกอีกอีกแบบหนึ่งก็คือมันมันตรงข้ามเลยมันคือมันคือมันจุดติดทันที
ครับ
มันมาแบบระเบิดตู้มแล้วก็ไปเรื่อยแต่มันจะไปวูบวาบแล้วก็หายไปนะครับ
ครับ ครับ ทีนี้ทีนี้ทีนี้ ยืนระยะไหวไม่ไหวเนี่ยมันก็ไปเกี่ยวพันกับท่อน้ำเลี้ยงและเจ้าของม็อบใช่ไหมครับอาจารย์
อันนั้นเป็นเป็นเป็นส่วนสำคัญในการหล่อเลี้ยงนะครับแต่ว่าอ่ามันก็ไม่ทั้งหมดซะทีเดียวนะถ้าถ้ามันมีประเด็นมันมีอารมณ์ร่วมเนี่ยมันก็ยังพอไหวครับ
ครับครับ
ซึ่งจริงๆมันก็จะเกื้อหนุนกันนั่นแหละก็คือพอมันมีอารมณ์ร่วมมันมีความคุกรุ่นของสังคมอยู่เนี่ยบรรดาท่อน้ำเลี้ยงบรรดาเอ่อคนที่ผู้สนับสนุนอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามีกำลังใจที่จะสนับสนุนต่อไป
ครับ
อ่ารอวันที่มันจะระเบิดเท่านั้นแหละนะครับ
ครับครับทีนี้จุดที่มันจะที่มันจะคลิกที่มันจะระเบิดเปรี้ยงกัน มันก็คือ ความไม่พอใจที่สะสมถึงจุดสุกงอมได้จริงๆ เห็นเงื่อนไขตรงนั้นไหมครับ
คือคือถ้าเราย้อนไปในอดีตอ่ะถ้าเราพูดถึงอ่ะวันวันนี้ไฮบริดใช่ไหมสีเหลืองอ่ะจุดจุดที่เป็นระเบิดจริงๆตอนนู้นก็คือการขายหุ้น
ขายหุ้น
ค่ะขายหุ้น
ขายหุ้นไม่เสียภาษีอ่า
อ่ะ อ่ะอันนั้นอ่ะอันนั้นเป็นจุดเป็นเป็นตัวที่จุดระเบิด
ฮะ
นะครับพอมาถึงยุคกปปส
ฮะ
ก็พรบนิรโทษสุดซอย
อ๋อนี่โทษสุดซอยอืม
อ่าอ่านพรบกันตีสี่ตีห้า
ครับ
อันเนี้ยเราก็จะเห็นสองภาพอะว่ามันจังหวะที่มันจุดติดมันก็คือจะพามวลชนที่เขาอาจจะไม่ได้ปักหลักพักค้างอยู่กับม็อบออกมา
ครับ
มหาศาลเลย
ครับ
นะครับอันนี้อันนี้คืออาการจุดติดทีนี้รอบนี้ผมคิดว่าอ่านอกจากปัจจัยคล้ายๆเดิมนะก็ผมคิดว่ามันมีสักสองเรื่องกลมๆเนี่ยก็คือหนึ่งเนี่ยก็คือเอ่ออาจจะเป็นเรื่องเก่าความหลังก็คือมันมีเรื่องพรบนิรโทษกรรมอะไรกันอยู่
อืมอืม ครับ อืมครับ
นะครับคือถ้ามันไปมันออกมาในลักษณะที่ ไปสร้างอารมณ์ความรู้สึกกับคนกลุ่มทางเนี้ยกลุ่มทางฝ่ายที่เป็นไฮบริดณปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เหลืองบวกกปสเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็มีโอกาสเรียกแขก
ครับ
นะครับพาคนที่เขาไม่พึงพอใจกับการตั้งรัฐบาลแบบนี้อยู่แล้วไม่ชอบระบอบนี้อยู่แล้วไม่ชอบตัวบุคคลอยู่แล้วเนี่ยให้ออกมาร่วมสมทบ
ครับ ครับ
อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองผมคิดว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับตัวรัฐธรรมนูญ
อืม
นะครับเพราะว่าเรื่องที่มันคาราคาซังกันอยู่แล้วก็ยังเป็นจุดต่างกันอยู่นะวันนี้ก็คือ อ่าโอเคการเดินหน้ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันต้องต้องเดินหน้ารัฐบาลแบบเพื่อไทยเคยให้คำมั่นสัญญาอะไรไว้
ครับ ครับ
รอบนี้ก็เขียนในคำแถลงนโยบายชัดเจนกว่าครั้งก่อน
ครับครับ
นะครับแต่ว่าจุดสุ่มเสี่ยงของมันก็คือว่า อ่าสิ่งที่ต้องทำเป็นประตูบานแรกของการแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับก็คือการทำประชามติ
ครับ
ทีนี้คำถามประชามติเนี่ย วันนี้เพื่อไทยยังยืนอยู่ในจุดที่ ถามประชาชนในลักษณะที่ว่าไม่ไม่แก้หมวดหนึ่งหมวดสอง
ครับ
อ่าแต่ถ้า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 ไม่ไปกับจุดยืนแบบนี้ปล่อยฟรีไปว่าโอ้แก้แก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับหรือไม่เนี่ย
ครับ ครับ
อันนี้ก็อาจจะไปไปกระทบอารมณ์ความรู้สึกได้เหมือนกัน
อ๋อครับครับครับ
อันนี้คือคือสองสองสองเงื่อนไขปัจจัยณปัจจุบันนะครับที่มันพอมีอยู่
ครับ
กับอีกอันหนึ่งก็คือว่าเราก็ต้องยอมรับว่ายี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย การเมืองมันมีตัวแสดงใหม่
อืม
คือมันมีโอกาสที่ม็อบที่มันสะสมพลังเอาไว้เนี่ยมันอาจจะถูก สมทบด้วยม็อบอีกฝ่ายหนึ่งโดยไม่ได้นัดหมายก็ได้
ครับ
คือม็อบรูปแบบใหม่นะครับ
ม็อบรูปแบบใหม่มาผสมโรงอ่า
ซึ่ง อันนั้นอันนั้นอันนั้นมันก็มันก็ตัดตัวแปรแบบนั้นไม่ไม่ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันโอกาสมันจะเกิดมันก็ยากหน่อยแหละเพราะว่า
ครับ อืม
มันมันจะมันจะมันจะเป็นเป็นอะไรที่อุดมการณ์คนละข้างกันมากเลยอ่ะ
ครับ
แต่มารวมการเฉพาะกิจเพื่อจะล้มรัฐบาลนะครับ
อืมมีมีธงร่วมก็คือจะล้มรัฐบาลอืม
ใช่
อืม แต่ว่าแต่ว่าจะผสม กันยากสักนิดหนึ่งนะฮะอืมอืมไอ้ตรงนี้จะเป็นปัจจัยรองๆนะปัจจัยหลักๆปัจจัยหลักๆก็เห็นจะเป็นเรื่องเรื่องเก่าๆเรื่องอารมณ์ที่ยังค้างที่ยังคลุกรุ่นอยู่เรื่องไม่เสียภาษีเรื่องสุดซอยอาจจะมีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นและทำให้คนกลุ่มหนึ่ง
ใช่ครับ ฮะ
อุทานว่าอีกแล้วหรือนี่อะไรประมาณนั้นถูกไหมฮะอืม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
มันก็จะเกิดการรื้อฟื้นเรื่องเก่าๆอะไรกันขึ้นมาอีก
อ่า
เรื่องแก้รัฐธรรมนูญจะแตะหมวดหนึ่งหมวดสองไหมอ่าโอเคประมาณนั้นใช่ไหมฮะอืม
อืม
ครับ
ไอ้เรื่องชั้นสิบสี่นี่มีผลกระทบต่อความรู้สึกนึกคิดไหมหรือหรือหรืออาจจะมีคำถามแต่ยังแต่แต่ยังไม่สุกงอมพอที่จะหยิบฉวยมาเป็นเงื่อนไข
มันมันมันเอ่อ ไม่ไม่มันยังไม่สุกงอมพอครับหมายความว่ามันอาจจะถูกเอามาผสม แล้วก็รื้อฟื้นในช่วงที่มันกระแสมันเริ่มจุดติดแล้ว
ห้า
แต่มันไม่ใช่ตัวจุดหลัก
อืม อืมอืม
นะครับ ผมผมคิดว่าไอ้ไอ้ตัวเชื้อพวกนี้มันมีเยอะนะครับบรรดาเรื่องเก่าๆที่มันผ่านมาแล้วเรื่องชั้นสิบสี่เรื่องอะไรแบบนี้ซึ่งมันก็จะไปกระแทกเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
ความมีอภิสิทธิ์ กระบวนการยุติธรรมอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับซึ่งมันมันมันเป็นมันเป็นสิ่งที่มันเป็นประเด็นอ่ะคือถ้าเรามองม็อบทางฝั่งเนี้ยฝั่งสีเหลืองฝั่งกปปสที่ผ่านมาเนี่ย
โอเค ครับ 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 ครับ
ไอ้ประเด็นพวกนี้ถือเป็นประเด็นที่เขาจะอินมากและเขาไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้น
ครับ ครับ
กับอันเรื่องใหม่ๆที่มันอาจจะผสมเข้ามาในเชิงนโยบายอ่ะวันนี้เขาก็พูดถึงอยู่ในการแถลงข่าวเช่น
ครับ ครับ
Entertainment Complex
ค่ะ
ครับ
อืม
อืม
อะไรแบบเนี้ยซึ่งซึ่งแน่นอนคนไอ้
อืม
Entertainment Complex มันอะไรมันมันก็คือประเด็นเดิมคือเวลาเราพูดถึงการพนันเสรีอ่ะ
ครับ ครับ
มันก็จะมีเรื่องศีลธรรม ความดีงามของสังคมไทยการมอมเมาผู้คนอะไรเงี้ยเข้ามา
ครับ ครับ
ปะทะกับความคิดเรื่องจะหาประโยชน์ทางเศรษฐกิจเก็บภาษีใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วมันก็อาจจะไปกระทบกับ
ครับ
ทุนใต้ดินต่างๆด้วย
ครับครับ
นะครับ
แต่แต่เมื่อมองภาพรวมๆแล้วอาจารย์เมื่อสักครู่บอกว่ายังไม่เห็นเงื่อนไขที่จะเป็นตัวจุดติดหลักใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ตัวจุดติดหลักนี้ยังไม่เห็นเงื่อนไขดังนั้นดังนั้นจึงมองว่า ภาพรวมๆวันที่สิบเจ็ดเนี่ยม็อบน่าจะยังจุดไม่ติด
ยังไม่ติด
นะครับ
ยังไม่ติด
แต่ไอเรื่องนั้นเรื่องนี้ชั้นสิบสี่เรื่องนั้นเรื่องนี้มันเป็น
อืม
มันเป็นปัจจัยซ้ำเติมถ้ามันสุกงอมถึงจุดหนึ่งถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
มันอยู่ตรงที่ว่าสถานการณ์จะลากถึงจุดสุกงอมไหวหรือไม่ได้หรือไม่เท่านั้นเองนะ แต่ในสถานการณ์ที่หนึ่งไม่มีเจ้าของสองยังหาท่อน้ำเลี้ยงไม่ได้ สามทหารไม่เล่นด้วยสามปัจจัยนี้มันก็ทำให้
อืม อืม
พลังของม็อบไฮบริดเที่ยวนี้ ลดลงไปเยอะเลยใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ใช่ครับมัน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 จะลดลงไปเยอะครับ
อืม
แต่แต่เอ่อคือคือเพราะปัจจัยพวกนี้มันเราก็เห็นแหละว่ามันม็อบที่ผ่านมานะครับมันจะจะอาศัยพลังของของแกนนำของผู้ชุมนุมอย่างเดียวไม่พอ
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับมันต้องมีกระบวนการกลไกในการเติมผู้คนเติมทรัพยากรหล่อเลี้ยง
อืม
มวลชนนะครับอันนี้มันเลยมีความสำคัญและมันก็เกี่ยวข้องกับข้อกำหนดกฎหมายเรื่องต่างๆด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะครับจะยืดเยื้ออยู่ได้นานเนี่ยมันก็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 ต้อง
มีปัจจัย
ก็ต้อง มีปัจจัยในการที่จะอยู่ได้
ครับ
ค่ะ
ครับครับและที่สำคัญนะ ผู้นำม็อบเที่ยวนี้ ดูหน้าดูตามันก็เดิมๆได้แหละที่เคยพยายามจะจุดมาตั้งหลายครั้งแต่จุดไม่ติดสักทีหนึ่ง
ครับ
ถูกไหมฮะอันนี้ก็มีส่วนไหมหน้า
จะก็อันอันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าคือคือเกิดเอ่อพูดถึงกลุ่มทางเนี้ย แล้วเรามองว่าอ่ะเขาเขาเชื่อมโยงกับใครเนี่ย
ค่ะ
ก็เราก็พบว่าก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาพยายาม
ครับ
นะครับพยายามมาหลายครั้งแล้วก็
อืม
ครับ
เราพบว่าอ่ะโอเคเป็น
โอเค
ครับ
เป็นลักษณะที่ม็อบจุดไม่ติด
โอเค
อืม
นะครับ
โอเคได้ครับกราบขอบพระคุณมากครับอาจารย์ขอบพระคุณมากครับ
ครับผมครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์สติธรธนานิธิโชคจากพระปกเกล้าค่ะ
โอ้โหอาจารย์ดรสถิธรพระปกเกล้าเที่ยวนี้วิเคราะห์เห็นภาพจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
ชัดเลย
ชัดมาก
ชัดเลย